เชียโอ้มีเบ็ดด้วยครับดู โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดู Xmax สามร้อย นะครับ แต่งนะครับ อันนี้ของพี่ๆทางสว่างแดนดินนะครับ ดูแกพาลูกๆมาด้วยนะครับ ก็จะมีเบ็ดมาด้วยด้วย มาตกปลานะครับเมื่อกี้ โหสีสวยจริง มันเป็นสีเหมือนคล้ายๆล้อรถผมนะครับ อันนี้เป็นเขียวเลมอนนะครับ อันนี้ อื้อหือ เป็นโฉมยอดนิยมเลยนะครับ Xmax สามร้อย ตัวนี้นะครับ มาดูด้านหน้าก่อน โอ้โห ตัวที่ใส่ชิวนี้คือ พี่เขาเอาชิวออกเลยนะ ไม่ใส่ชิวนะครับ ในส่วนด้านหน้าเนี่ย เป็นคาร์บอนครับ อันนี้ลายยอดนิยมตัวนี้ แต่ด้านบนจะเป็นลายไม้หินอ่อนนะครับ โอ้โห สวยจัดเลยเนี่ย เนี่ยมันเป็น เหมือนเป็นคาร์บอนที่มันมีสีเห็นไหมครับ เป็นสีชมพูแทรกมา คือเขาโรยครับ เขาโรยแล้วก็ค่อยขัดเนาะอันนี้ อันนี้เป็นผ้าแบบทั้งชิ้นแล้วมาหุ้มเนาะ อันนี้จะโรย โรยแล้วก็เคลือบเรซินแล้วก็ค่อยขัดอีกทีนะครับ จะเป็นคนละอารมณ์นะ อันนี้ ลายจะไม่เหมือนกัน อ่า ตรงคางใต้ไฟก็เหมือนกันนะครับ เป็นคาร์บอนลายไม้หินอ่อนนะครับ บังโคลนหน้าก็เป็นคาร์บอนลายยอดนิยมเหมือนกันนะครับ แต่ด้านข้างเป็นสีเขียวเลมอนนะครับ สสติกเกอร์ Pirelli อ่า จะเป็นสะท้อนแสงนะครับ อ่า แล้วล้อ ล้อจะเป็นสีออก แดงชมพู อ่า แดงชมพูแล้วกันเนาะ โลโก้ โลโก้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ตรงบังลม บังลมจะเป็นคาร์บอนที่หุ้มมานะครับ อ่า เป็นคาร์บอนที่หุ้มมา แล้วก็ ตรงนี้ จะเป็นในส่วนตรง ข้างเรือนไมล์นะครับ แล้วก็ตรงครอบแฮนด์ เป็นคาร์บอนหมดเลยนะเนี่ย โอ้ ฝาถังน้ำมันก็เป็นคาร์บอนด้วยครับดู สุดเลยนะเนี่ย อ่า มาดูในส่วนของเบาะครับ เป็นเบาะปาดด้วยนะครับ ได้เป็นสีแดงนะครับอันนี้ โอ้โห สวยจัดอะ โลโก้ X-Max เป็นสีแดงครับ อ่า โครเมียม ไฟท้ายเดิมนะครับอันนี้ โอ้โห ข้างหลังก็คาร์บอนนะครับ บังโคลนหลังก็เป็นคาร์บอนลายยอดนิยมนะครับ อ่า ตรงนี้ก็เหมือนกัน ใต้ไฟ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นลายไม้หินอ่อนนะครับ โอ้ ทำแทรกเข้ามานะเนี้ย น่าทำแทรกกันเลย อ่า ตรงแก้มก้นนะอันเนี้ย สวยเลยครับดู ตัวนี้จะเป็นท่อนะครับ ต่อมา ท่อเป็น เอฟ พี อาร์ นะครับ โปรเจกต์ เป็นไทเทเนียมนะ อ่า เป็นปลายไทเท คอไทเท แล้วก็ตัวปากเนี่ยจะเป็นคาร์บอนนะครับ ลาย เขาเรียกว่าทรงท่อยอดนิยมเลยนะครับสำหรับ X-Max Forza นะครับอันนี้ สวิงอาร์มเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้เจาะ อันนี้เป็น ซี เอ็น ซี สีแดง อ่า แล้วก็โช้คหลังเป็น วาย เอส นะครับ อ่า เป็นแกน แกนเขาเรียกอะไร เป็นซับแดง แล้วก็สปริงดำนะครับ
บ่ได้ซื้อต้มมาติ
อ่า
บ่ได้ฝากซื้อต้มมาบ่
ประมาณนี้ โอ้โห ด้านข้างลืมเห็นเลย ฝาครอบกองเป็นคาร์บอนนะครับ เป็นงานหุ้ม ใช่ครับ เป็นงานหุ้มครับ มึนเถอะเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นฝาครอบแคร้ง ข้างหน้าจะเป็น ซี เอ็น ซี งานสีดิบเลยนะครับเนี้ย เป็นโลโก้ยามาฮ่านะครับ โอ้โห สุดจัด แล้วก็ฝาเนี่ยจะทำเป็นลาย straight นะครับ อ่า straight แล้วก็เป็นสีเขียวเลมอนเนาะ เป็นเขียวเลมอนแทรกกับสีดำ โอเค หมดแล้วประมาณนี้ เอ้ยลืมลืมตุ้มใบแฮนด์เป็นสีชมพูนะครับอันนี้ อุดกระจกจะเป็นสแตนเลสสีไทเทนะครับอันนี้ อ่า ประมาณนี้ครับ Xmax สามร้อย สีเขียวเลมอนนะครับ ตัดกับล้อแดงชมพู